ครับผม
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยขอโทษค่ะขอโทษ
เฮ้ย ป้า ทำอะไรของป้าเนี่ย ผมเปียกหมดแล้วเนี่ยซุ่มซ่าม
ขอโทษด้วยค่ะ
วันนี้กินอะไรดี
เออกินข้าวอะไร
โอ๊ยโอ๊ยป้าขอโทษป้าไม่เห็น
อะไรวะเนี่ยป้า มายืนเกะกะทำไมเห็นไหมเนี่ยของตกมาแล้ว
ป้าขอโทษจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเก็บให้นะ นี่จ้ะ เปื้อนอะไรตรงไหนไหมเดี๋ยวป้าไอ้นี่
ไม่ต้องมายุ่ง มือป้าสกปรกขนาดไหนไปเก็บขยะอะไรที่ไหนมาบ้างรู้ไหมเนี่ยเสื้อผมแพงแค่ไหนเนี่ย สกปรก
แกก็ทำเกินไปเลยปะ ป้าคะลุกขึ้นก่อน
แกไม่ต้องมาช่วยเลยออกมา เชื้อโรคติดตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยสกปรก
แกก็พูดเกินไปปะอีกอย่างป้าเขาทำความสะอาดอยู่เขามองไม่เห็นหรอก
ไม่สนหรอก คนแบบเนี้ยฉันไม่เห็นค่าหรอกไปเถอะ
ขอโทษนะคะป้า
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคุณลูกค้ายังไงเดี๋ยวทางเราทำราคาให้เป็นพิเศษเลยครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีครับยังไงทางเราเน้นบริการเป็นพิเศษอยู่แล้วครับ
ครับผม
โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยขอโทษค่ะขอโทษ
เฮ้ย ป้า ทำอะไรของป้าเนี่ย ผมเปียกหมดแล้วเนี่ยซุ่มซ่าม
ขอโทษด้วยค่ะ
ไปเลย ออกไปเอาผ้ามาเช็ดให้ผมเลย
ค่ะค่ะ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับแม่บ้านที่นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ทำงานก็ห่วยแต่งตัวก็สกปรกผมละเบื่อจริงๆเลย ไม่รู้ว่าบริษัทรับมาทำงานได้ไงก็ไม่รู้
แก กลับบ้านกันเถอะแตมสแตม
อะไร
โหหนูก็เป็นอะไรเห็นเรียกไม่ยอมตอบ
เซ็งอยู่ดิ
เซ็งอะไร
ก็งานที่คุยกับคุณโจ้ไว้ไงเขาถอดออกแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ เมื่อวานก็ยังคุยกันอยู่ดีๆเลยแล้วเมื่อเช้าอ่ะเขาโทรมาบอกเราว่าเขาไม่ลงโฆษณากับเราแล้ว อะไรวะ คนอุตส่าห์อดหลับอดนอนทั้งคืน
เอาหน่ายอย่าไปคิดเยอะ ช่างมันเถอะ
ฉันว่านะ ต้องเป็นยายป้าทำความสะอาดเมื่อวานแน่ๆเลย มันทำน้ำหกต่อหน้าลูกค้าเราอ่ะเขาเลยไม่มาลงโฆษณากับเราเนี่ย
จะบ้าเหรอแก ฉันว่าไม่ใช่หรอก
มันก็ไม่แน่นะเว้ย
อย่าคิดเยอะ ไปไปกลับบ้าน เจอกันพรุ่งนี้
เออโชคดี
แก เป็นอะไรมากไหมอ่ะ
ฉันเป็นอะไรไปวะเนี่ย
แกเป็นลมไปอะดิ แล้วนี่โอเคขึ้นบ้างไหมเนี่ย
อืม สงสัยทำงานหนักไปวะเครียดๆด้วยข้าวปลาก็ไม่ได้กินเลย ขอบคุณมากนะเว้ยที่ช่วยฉันอะ
ฉันไม่ได้ช่วยแกหรอกอย่านู่น คนนู้น
ป้า
คือป้าเห็นพ่อหนุ่มสลบอยู่ ก็เลยเรียกยามข้างล่างอ่ะ ให้พยุงขึ้นมานอนบนโซฟานี้ เพราะป้ากลัวว่ามือป้าสกปรกแล้วพ่อหนุ่มตื่นมาเห็นก็จะโวยวายป้าอีกอะจ้ะ นี่น้ำ
ขอบคุณมากๆนะครับป้า
ไม่เป็นไรจ้า ปลอดภัยก็ดีแล้ว
เห็นไหมแก อย่ามองคนแค่ภายนอก ป้าเขาอะใจดีจะตาย ต่อไปเนี้ย แกก็อย่าไปว่าป้าเขาอีกนะ
เข้าใจแล้ว ขอโทษนะครับป้าที่ผมเคยพูดกับป้าแรงๆอ่ะ ผมสำนึกผิดแล้วนะครับป้าขอโทษนะครับ
จ้า ป้าให้อภัยนะ
ขอโทษนะครับ
อย่าลืมติดตามชิดลมทีวี เรื่องราวดีๆ สะท้อนสังคมไทย